สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกับพวกเราสองคนนะครับในรายการทันหุ้นคริปโตครับโดยผมนะครับก๊อฟเอกนันท์ครับ
หุ้นคริปโต ครับ ครับผมแจมชานันครับผม
เผื่อคนที่ยังไม่รู้คนที่ยังไม่เคยดูรายการนี้เราสองคนมาคุยอะไรกันครับ
เราสองคนมาคุยกันเรื่องข่าวสารและคริปโตอัปเดตในแต่ละวันครับผม
ครับก็ จะต้องบอกว่า EP นี้หรือว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของเราที่มาเปิดรายการซึ่งแนะนำก่อนเลยว่ารายการของเรานะครับจะมี3ช่วงช่วงแรกเป็นเรื่องของกระแสคริปโตครับแล้วก็ช่วงที่2เป็นเรื่องของคริปโต
101 ครับผม
101 ครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องฟรีสไตล์นะครับเราอาจจะมีการเชิญ ใครบางคนที่เป็นกระแสหรือว่าเป็นผู้รู้ในวงการมาร่วมพูดคุยนะครับแต่สำหรับวันนี้ครับกระแสคริปโตเรามีอะไรบ้างครับแชมครับ
กระแสคริปโตในช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของอีลอน มัสก์ครับผมอีลอน
อีลอนสมัตเป็นใครครับผม
มัสก์จะเป็น CEO เทสลาครับผมละ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเขาชื่ออีลอน
ครับผม
มัสหรือว่าอีลอนสมัตครับ
อีลอน มัสก์ครับผม
อ๋อโอเคเขาคือ CEO Tesla นะ
โอเคครับผม ครับผมครับ ก็ล่าสุดเขาก็ได้มีการขยับโดย มีการสร้างพรรคการเมืองครับผมสร้างพรรคการเมืองชื่อว่า
อ๋อ
American Party ครับผม
American Party
ใช่ครับ
ก็เป็นพรรคการเมือง
ครับ
แล้วมันสำคัญยังไงกับวงการคริปโตครับเราต้องรู้ต้องสนใจอะไรกับเขาบ้างครับ
โดยนโยบายหลักเขาเลยนะครับผมก็จะสนับสนุนบิตคอยน์เป็นหลักครับผมผลักดันบิตคอยน์อย่างเต็มที่เช่นเดียวกับทรัมป์ครับผม
อืม ก็ดูเหมือนจะเข้าขากันทั้งสองคนนี้โดนัลด์ทรัมป์กับอีลอน มัสก์ก็เคยทำงานด้วยกันด้วยแล้วก็ชื่นชอบนิยมคริปโตเหมือนกันด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่เขาก็ตอนนี้สถานการณ์รายงานล่าสุดจะจากที่ดีกันก็จะกลายเป็นกลับมาไม่ดีกันอีกแล้วครับผม
เหมือนสามีภรรยาเลยครับเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็ไม่รักกันเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ครับ เขาง้องอนง้องอนกันไปเรื่อยๆทั้งในเรื่องของรถ EV เองก็ตามในการจะตรวจสอบเรื่อง SpaceX ของ Elon Musk เองก็ตามครับผมมีการขู่กันไปมาอะไรประมาณนี้ครับผม
ดูน่าสนใจก็คืออันนี้อธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยว่า
ครับ
คือเรามีความเชื่อว่า อินฟลูเอนเซอร์หรือผู้นำทางความคิดในด้านคริปโตเนี่ยเวลาเขาพูดอะไรที่เป็นเชิงบวก กับคริปโตเราเชื่อว่า ตัวหลักๆอย่างเช่นบิตคอยน์ใช่ไหมน่าจะขึ้นหรือไม่อาจจะเขาอาจจะพูดถึงเหรียญอื่นๆเหรียญอื่นๆเอาคอยหรือว่าอะไรก็ตามก็น่าจะขึ้นครั้งนี้มันเป็นยังไงครับ
ครับ ครั้งนี้แทนที่มันจะพัมนะครับมันกลับกลายเป็นดัมครับผมแทนที่มันจะพุ่งขึ้น
ครับ ครับ
มันกลับกลายเป็นลดลงครับผมในส่วนของ
นั่น
Bitcoin นะครับ
โอ้แม้ว่าเขาว่าคืออีลอน มัสเนี่ยจะบอกว่าขออภัยอีลอน มัส
อีลอน มัสก์ครับผม
เขาจะบอกว่า พรรคเขาเนี่ยจะทำให้ บิตคอยน์เนี่ยเป็นสิ่งที่มาใช้กัน มากขึ้นแทนเรื่องเงิน fiat แล้วแต่ทำไมมันถึงลงพอวิเคราะห์ได้ไหมครับ
ก็ล่าสุดครับผมจากรายงานต่างๆรายงานไม่ว่าจะเป็น CNBC หรือ Bloomberg ครับผมนักวิเคราะห์เขาได้กล่าวว่าปัจจุบัน Bitcoin อยู่ในช่วงกำลังบีบอัดตัวเพื่อทำ all time high ในครั้งถัดไปครับผมอันนี้คือยังไงก็แล้วแต่ก็อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับข่าวนี่ผมไม่แน่ใจครับ
อ๋อ ก็คือคุณอีลอน มัสก์เนี่ยกล่าวอ้างว่า มันอยู่ในช่วงของการพักฐานเพื่อที่จะรอไปต่อว่างั้นเถอะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าอีลอน มัสก์เขาก็พร้อมจะผลักดันบิตคอยน์ครับผมเพื่อก้าวข้ามเงิน fiat เขาบอกว่าเงิน fiat นี่มันหมดอนาคตไปแล้วครับผม
นั่น วาจาฉะฉานชัดเจนทีนี้ในฐานะคนตามข่าว
ครับผม
เราต้องตามอะไรเรื่องนี้บ้างครับ
เราก็จะตามว่าเขาจะมีนโยบายใดๆเพื่อมาแข่งกับทรัมป์หรือเปล่าครับผมแต่ว่าใดๆแล้วก็ยังมีข่าว gossip เข้ามาเนื่องจากว่าเขาไม่ใช่คนอเมริกันครับผม
อ๋อเหรอเขาเป็นคน
เขา ไม่ได้เกิดในประเทศอเมริกันโดยทั่วไปแล้วครับประธานาธิบดีควรจะเกิดและโตที่อเมริกานี่เป็นหลักนะครับผมแต่ว่าโดยอีลอน
อ่า
มัสก์เนี่ยเขาไม่ได้เกิดที่อเมริกาอาจจะทำให้ฐานเสียงหรือกำลังในการที่จะเลือกเขาอาจจะลดลงไปอาจจะลดความเชื่อมั่นลงไปก็เป็นได้ครับอันนี้เราต้องมาติดตามกันดูอีกทีครับ
แต่อันนี้ขอออกตัวหน่อยว่าผมไม่ได้อยู่อเมริกา ผมรู้สึกว่าพรรคหลัก
ครับผม
ที่มี ความสำคัญกับนโยบายอะไรต่างๆอาจจะเป็นเดโมแครตหรือไม่ก็ริพับลิกันเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองเขาตั้งใหม่มาเนี่ยมันเป็นพรรคเราเรียกว่าเล็กๆอ่ะมันจะมีผลต่อ การเงิน หรือโลกเงินดิจิตอลได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้ก็น่าสนใจครับแต่ว่าโดยผมเห็นจากหลายๆหลายข่าวหลายๆสิ่งที่เกิดมาครับผม
ครับ
คนที่มีอำนาจนะครับผมค่อนข้างมีอิทธิพลต่อวงการคริปโตครับผมอย่างเช่นทรัมป์มีการเข้ามาพูดว่า วันนี้เตรียมกระเป๋าตังค์ให้พร้อมเตรียมเข้าซื้อไว้ให้พร้อมอันนั้นอาจจะหมายถึงคริปโตเคอเรนซีหรือบิตคอยที่ทรัมป์กำลังพูดถึงก็เป็นได้ครับผมแล้วก็มีหลายๆที่ที่มันพัมขึ้นมาเนื่องจากคำพูดของคนเหล่านี้ครับ
นั่นนะครับเราก็ต้องติดตามกันต่อไปซึ่งหนึ่งในช่องการติดตามข่าวถ้าท่านผู้ชมหรือว่าท่านผู้ฟังเนี่ย ได้ตามข่าวต่างประเทศอยู่แล้วก็น่าจะได้ข่าวไวแต่ถ้าเกิดคนไหนไม่มีเวลานะครับก็หนังสือพิมพ์รายวันทันหุ้นครับก็จะมีสรุปข่าวที่มันเด่นๆเกี่ยวกับเรื่องวงการเงินดิจิตอลหน้า14นะลองตามกันได้นะครับมีทุกวันนะครับที่ออก นะครับและนอกเหนือจากเรื่องของการมีหนังสือพิมพ์รายวันที่สรุปข่าวเด่นๆมาแล้วนะครับ ทันหุ้นก็ยังมีเรื่องของคริปโต101ที่วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง
อืม
เป็นเรื่องของการทำความรู้จักกับ stablecoin ครับ stablecoin คืออะไรครับคุณแจมครับ
Stablecoin ก็คือสกุลเงินดิจิตอล แบบหนึ่งครับผมที่มีมูลค่าคงที่โดยจะอ้างอิงจากราคาสกุลเงิน
ครับ
fiat อย่างเช่นดอลลาร์สหรัฐโดยการที่จะผลิต stablecoin ออกมาก็จะต้องมีสกุลเงินอ้างอิงหรือมีตราสารทางการเงินสภาพคล่องสูงอย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาลหนุนหลัง 100% ครับผม
โอเคผมอธิบายต่อตามโพยที่ผมจดไว้เลยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยยังมี
ครับผม
stablecoin อีกรูปแบบหนึ่งครับสร้างขึ้นมาจากสินทรัพย์อ้างอิงด้วยรูปแบบของเทคโนโลยีการทางการเงินที่กระจายศูนย์หรือในศัพท์เฉพาะเราเรียกว่า DeFi เช่น การนำสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่าโทเค็นมาเป็นสินทรัพย์อ้างอิงแต่รูปแบบที่รับความนิยมสูงสุดก็คือรูปแบบที่มีสกุลเงิน fiat หนุนหลังครับอธิบายเพิ่มสกุลเงิน fiat คืออะไรครับ
สกุลเงิน fiat ก็คือสกุลเงินที่ เป็นสกุลเงินที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันครับผม
ก็คือเงินจริงๆนั่นแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคต่อแล้วครับเรื่องของการใช้งาน stablecoin นะครับหลักๆจะเป็นคู่ซื้อขายกับเหรียญคริปโตต่างๆเช่น Bitcoin คู่กับ stablecoin อย่าง Bitcoin เนี่ยเรารู้ว่าตัวย่อคือ BTC นะครับอย่างเช่น BTC คู่กับ USDT ครับผู้ที่ถือครอง stablecoin ในศูนย์ซื้อขายหลักทรัพย์ สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับเปรียบเสมือนกับการถือเงินสดไว้ในมือนั่นเองนะครับอีกรูปแบบหนึงก็คือการใช้เพื่อทำธุรกรรมทางการเงินเช่นโอนเงินหากันระหว่างกระเป๋าดิจิตอลนะครับเนื่องจาก stablecoin เนี่ยมีมูลค่าที่คงที่จึงเหมาะกับการนำมาใช้แทนสกุลเงิน fiat นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถใช้ในการชำระเงินได้ด้วยครับมีจุดเด่นอะไรไหมครับของ stablecoin ครับ
จุดเด่นของ Stablecoin เลยนะครับผมก็คือความเร็วในการทำธุรกรรมได้สูงกว่าการเงินเดิมโดยทั่วไปครับผมรวมถึงมีค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมเนี่ยค่อนข้างจะต่ำกว่าโดยเฉพาะการนำมาใช้สำหรับการโอนเงินระหว่างประเทศครับผม
ปัจจุบันเนี่ยมีผู้พัฒนา stablecoin รายใหญ่ชื่อว่าอะไรนะครับคุณแจมครับ
ชื่อว่า Tether ครับผมหรือเป็นเจ้าของเหรียญ
อ่า
USDT นั่นเอง
อ๋อทำไมคุณต้องทำเสียงสูงด้วยล่ะครับ อ่ะ USDT นะครับ
ครับผม
มี Market Share สูงสุดครับเป็นบริษัทที่มี Market Share สูงสุดนะรองลงมาคือ Circle เจ้าของเหรียญ USDC นะครับขณะที่ยังมีบริษัท ที่มีผลิตภัณฑ์ด้านการเงิน Stablecoin ของตัวเอง อย่างเช่น PayPal นะครับที่สร้างเหรียญ PYUSD ครับนะครับหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยเริ่มจะมีการออกกฎหมายรองรับ stablecoin มาแล้วที่มีเงินสกุล fiat หนุนหลังอย่างเช่นสิงคโปร์สหภาพยุโรปและล่าสุดก็มีเรื่องของฮ่องกงเกาหลีใต้ที่จะเดินหน้าผ่านกฎหมายดังกล่าวมาเช่นกันครับ
ครับผมแล้วก็สิ่งที่น่าจับตามองที่สุดก็คือกฎหมาย Genius Act นะครับผมของสหรัฐที่เพิ่งผ่านการรับรองจากชั้นศาลสภาชั้นสูงซึ่งกำลังต่อไปที่สภาล่างนะครับ ถ้าหากได้รับการอนุมัติสหรัฐก็จะเป็นประเทศที่รับรองออก Stablecoin อย่างถูกกฎหมายซึ่งจะทำให้การเติบโตของตลาดคริปโตเป็นไปได้อย่างก้าวกระโดดครับผม
ใช่ครับตอนนี้อยู่ สภาสูง
สภาสูงครับผมกำลังมาสภาล่างครับ
ไปแล้ว ล่าง และได้ข่าวว่าประมาณกลางเดือนกรกฎาคมปีนี้ก็คือปี68เนี่ย
ใช่
ประมาณสัปดาห์ที่ไม่ใช่ประมาณสัปดาห์ที่3นับจากต้นเดือนเนี่ย จะมีกฎหมายจำนวนมากที่จะรออนุมัติหรือไม่ก็ต้องติดตามว่าถ้าอนุมัติแล้วเนี่ย ราคาคริปโตหลักๆจะเป็นยังไงนะครับประเทศไทยก็ได้ข่าวว่ามีความคืบหน้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมประเทศไทยเรากำลังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบผ่าน Sandbox ครับผมของธนาคารแห่งประเทศไทยครับผมถ้าหากมีปัญหาใดๆประเทศไทยก็จะสามารถออก Stablecoin ที่มีบทบาทหนุนหลังให้กับภาคเอกชนเป็นผู้มารับขอใบรับอนุญาตได้ครับ
ถ้าหากไม่มีปัญหาใดๆก็จะสามารถออกได้แต่ถ้ามีปัญหาก็แปลว่าออกไม่ได้
ครับ
เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ถูกต้องครับ
นี่ก็คือเรื่องของคริปโต101สำหรับเทปนี้นะครับ
ครับ
ไฟล์นี้นะครับ
ครับผม
นอกจากนี้ของเราคริปโตทันหุ้นเนี่ยก็ยังจะมีส่วนของ เรื่องของ ว่าอนาคตเนี่ยภาพคริปโตจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่ง ในสัปดาห์นี้เป็นในเทปนี้เป็นเรื่องของการแนะนำตัวเพราะฉะนั้น เราก็จะบอกว่าเราน่าจะมีอะไร เกริ่นให้หน่อยได้ไหมครับคุณแจมว่าสัปดาห์ถัดไปก็จะมีอะไรบ้างครับ
ต่อไปก็เราก็อาจจะมีแขกรับเชิญที่น่าสนใจครับผมอาจจะเป็นผู้รู้หรือว่าผู้ที่เชี่ยวชาญด้านสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum หรือว่า Altcoin ต่างๆครับผม
ซึ่งตอนนี้ประเด็นที่น่าติดตามก็คือถ้าเอาต่างประเทศก่อนต่างประเทศเนี่ยแน่นอนไฮไลท์อยู่ที่สัปดาห์ที่3ของเดือนกรกฎาคม
ใช่ครับ
ซึ่งจะมีผลต่ออันนี้พูดถึงเชิงพื้นฐานเลยนะราคาอีกเรื่องนึงนะพื้นฐานได้มีผลมาเพราะว่า
ครับ
stable coin จะได้รับการยอมรับในระดับที่กฎหมายรองรับแน่ๆเพราะฉะนั้นมีผลแน่ๆแต่ส่วนของประเทศไทยเนี่ยเราก็ต้องติดตามเรื่องของกฎระเบียบที่หน่วยงานกำกับของไทยหรือว่ากลต.เนี่ยจะผลักดันออกมา ของไทยมีหลายตัวที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วก็น่าจะช่วยเป็นหนึ่งในเครื่องมือทางการเงินของบริษัทจดทะเบียนหรือแม้กระทั่งคนทั่วไปได้นะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนผมเอกนันท์เสรีรัตนชัยครับแล้วก๊อฟครับก็ อาจจะต้องลาไปก่อนแล้วคุณแจมยังไงครับมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมครับ
ก็อยากให้รอติดตามชมนะครับผมช่องทางทุกช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์จะเป็น TikTok แล้วก็เป็น YouTube เองก็ตามครับผมต้องฝากกดติดตามด้วยครับ
ครับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ